สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องของจ้อง channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับสยามหกกกกันเลยทีเดียวเชียว มาอยู่กับเกมใหม่เฮาเหมือนเดิมมา งานเลี้ยงของราชินีวาซานเนาะค่ายPGเฮาเหมือนเดิมครับผมจัดไปจัดไปมา เอา จังหวะนี้ มาทุน 2,663 บาทพอครับผมจังหวะนี้จัดไปเบ็ด60เอามา เดี๋ยวมีเฮเดี๋ยวมีเฮครับผมมีเฮแน่นอนเอาจัดไปครับผมเปิดเทอร์โบแล้วก็จัดไป สวดไปครับผม54ครับผม เปิดหัวครับผมเปิดหัวก่อนเนาะ ต่อด้วยเว้ารัวๆครับผมโอ้โห18ไหลโต48อีก6 บาทเอาจัดไป72 บาทครับผม มาออโต้30เชียร์กันเลยครับผม เอา108มา288จังหวะนี้โอ้โห บัวไหลโตได้ไป396เอาจัดไป มา18 18อีกครั้งครับผมบ่แม่น14อีกครั้ง เนาะ เอา เป็นจังได288โอ้โห บ่ไหลว่าคิวบ่ลงช่อง2เนาะ น่าเสียดายครับผม อีเต็มนาครับผมโอ้โห2,160ครับผมโอ้โหรางวัลก้อนโตไปครับผมโอ้โห มาโหดอีหลีครับผมโอ้โหมาเหลียวเข็มเหลียวอีหลี2,160เอาอีก135จังหวะนี้36ครับผม โอ้ย72พอได้อยู่พอได้อยู่ครับผม พออยู่ได้พออยู่ได้72จังหวะนี้ โอ้โหบ่ไหลว่า144 120สวยงาม มีอีกบ่โอ้192คันไหลหนักๆดีๆจักหน่อยนี่สวยงามเลยล่ะครับผม บอกเลย มา150เอาไปจัดไปครับผมออโต้30เทียจัดไป 3 บาทมาจังไดเนาะ โอ้ยหลงมาจังไดนี่ อีหลงครับผมอีหลงเอ้ย54จังหวะนี้204 บาท บ่ไหลวะ โอ้ยเป็นหยังบ่ไหลเลยวะ สวยงาม54ครับผม15 บาทแตกตั้งหลายตัว5 ขวบมึงเอ้ย เนาะเอ้ย48 90เอา มาเมียมาเมีย138มาเมียมาเมียเอ้ยน้ำมันน้ำมันน้ำมันครับผม น้ำมันโอ้ย เว้าลัวๆอย่างเดียวเลยวะ เอา เหลือ 3,000 แล้วจาก 4,000 อีหยังวะ โอ้ย คือหาววะ เนาะคือหาว เอาสวยงามครับผม ตีลงบังนี้300ปาดได้หน่อยเถอะวะ ตรง3ครับผมโอ้โหเลขมงคลเมียนบ่ <laughs> เนาะมั่วไปมั่วไปครับผมมั่วไปจังหวะนี้9 บาทแค่นั้นตี18 27ปาดเบ็ด60เดี๋ยวนี้ล่ะเอ้ย mini heart อย่างเดียวเลยแม่ยิงนี่ก็ mini heart โอ้ยหลักทั้งเกมเลยวะ ทรงอยู่หันละดูเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ทรงดีอีหลีเอ้ย โอ้216โอ้โอ้โอ้โหบ่ไหลไว้ลงแต่บ่ไหลครับผม12เริ่มแตกหน่อยแล้วเริ่มแตกหน่อยแล้วมึงเริ่มแตกหน่อยแล้วนี่ เนาะ โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว ขอแบบหนักๆจัดเต็มเต็มเนี้ยเต็มเต็มเนี้ยโอ้โหบ่เต็มครับผมเปิดปิดเทอร์โบไปจัดไปต่อครับผม ว้าวไป24โอ้โหยังเบาอยู่ครับผม โอ้54โอ้ย บ่ได้ลิ้มเลยวะ โอ้อีหยังคือเป็นแนวนี้วะ เฮ้ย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 คือเว้ายาวแท้ล่ะ โอ้ยมันหาวดีแท้วะ เนาะ เอา72โอ้โหยังเบาอยู่ครับผม เฮ้ย เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มสิไปทางเขาแล้วเขาสิสูบเบิดแล้วเหลืออยู่1,000แล้วบาทที่นี่ โอ้192จังหวะนี้144เอากลับมาคืนบ่336มันสิกลับมาคืนบ่มาลุ้นกันเอาเรียบร้อยครับผมเข้าโบนัสครับผมหมุนฟรี10 ครั้งมา เอาพอได้ลุ้นอยู่บาทเทียนี่มาเบ็ด60น้ำเอามา เดี๋ยวฮู้เดี๋ยวฮู้เดี๋ยวฮู้90เบาๆไปก่อนเปิดหัวเปิดหัวครับผม จังไหนโอ้โห3 บาท ว่าซ่าน ปาด6 บาทโอ้โห เกินไป เกินไป ดอกนี้ 1,034 บาท เป็นจังไดล่ะครับผม รางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผม โอ้โห เป็นจังใด มันเป็นจังใด มา อย่าลองของ อย่าลองของ เว้าไป เว้าอีกแล้ว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าให้แค่นี้ อย่าบอกนะ 3 บาท เบาเกิน 12 มาเหลือเทียเดียว เทียเดียว เทียสุดท้าย จังหวะนี้เอลง เรียบร้อย คูณ 5 720 เอาไหลต่อเจครับผม 36 สวยงาม คูณ 17 เอามา มารัวๆกันเลยทีเดียว เป็นจังใด มันเป็นจังใด บาดเทียนี้ เหอ รางวัลก้อนโตไปหนึ่งที โอ้โห 3,500 3,522 บาทครับผม โอ้โห รางวัลรวม มา ทั้งเบิด ทั้งเบิด 4,000 ครับผม โอ้โห 4,944 บาทครับผม โอ้โห เอา สั้นก็เอาส่ำนี้ก็พอครับผม สั้นก็อย่าลืมเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับผม สยาม 66 เนาะครับเนาะ มา งั้นจะฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ช่องกองจอง Channel นำเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็เซาๆ ที่แปลว่าพอครับผม